สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Arise Crossover นั่นเองนะซึ่งแบบนี้นะก็มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจริงๆมันต้องอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนะครับทุกคนก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับ Battle Pass นะครับแล้วก็ดาบใหม่นะก็ rank ใหม่นั่นเองนะครับเห็นไหมเป็น SMR บวกนั่นเองนะผมก็ไปสอบ rank มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังมีการ อัพอันนี้อีกนะครับนั้นปลด rebirth นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำนั่นเองนะมาอัดคลิปก่อนนะเดี๋ยว damage มันหายนะครับทุกคนโอเคซึ่งที่ผมสนใจนั่นคือ Battle Pass นะครับแล้วผมไปแลกมาแล้วด้วยนะครับซึ่งมันมีแบบเงาระดับ GR แล้วก็ดาบ GR บวกนะครับทุกคนเอ้ยเงา GR บวกแล้วก็ดาบ GR บวกนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดู คือผมบอกเลยว่าสุดโหดนะครับทุกคนเห็นไหมมีแบบฉายาระดับ meta player ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็นี่เห็นไหมเงา GR บวกนะผมจะไอ้ patch นี้ยังไม่รู้นะว่าสายดาบหรือว่าสายเงานะมันอันไหนมันจะโหดกว่ากันนะครับนะทุกคนแต่ว่าผมแลกสายดาบมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูพามาดูว่าดาบไอ้สายดาบมันโหดแค่ไหนนะครับอันนี้คือดาบแบบ rank GR บวกกันนะครับดูมาดูกัน นี่นะครับนะ damage อยู่ที่ 1.16 UQAG นะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับนะทุกคนแล้วก็อันนี้คือผมอัพ relic เป็นแบบ HGM บวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกช่องเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมอันนี้คือสายดาบนะครับผมนะแล้วก็ ผมยังไม่ได้ใส่ gem นะครับทุกคนยังไม่ได้ใส่ gem นะครับ ยังไม่ได้ใส่ gem ให้ดาบนะครับ นี่ ผมบอกเลยว่าใส่ gem ให้ดาบอีกน่าจะโหดจัดเลยผมมีอยู่ปะ เฮ้ยมีอยู่3เม็ดว่ะใส่เลยอะ ปรับยังไม่ได้ craft เลยอะเพราะว่า <laughs> ผมเอาตั๋วไปซื้อ Battle Pass หมดนะครับอันนี้ โอเคมาดู damage ที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะโอ้ 1.2 ฮะโหถ้าใส่ครบทุกเม็ดนี่น่าจะดีมากเลยน่าจะโหดขึ้นเยอะมากเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดูอันนี้แป๊บนึงนะว่ามัน มีบวกเพิ่มไหมอันนี้คือเหมือนผมยังไม่เต็มอันหนึ่งนะอันนี้ เมืองนี้ปะ นี่ไงแต่ผมยังอัพไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าผมต้องไปอัพเดเด้ก่อนอยู่ไหนวะเดเด้ น่าจะพออัพแล้วปะ นี่ โหต้อง25,000แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ดิ ผมไปแลกก่อน โอเค เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ ชอบหลงฮะ <laughs> NPC มันเยอะเกิน ปราบเขาให้ฮะทุกคนเรียบร้อย ผมจะอัพได้หรือเปล่าผมมีไม่พอนี่หว่า <coughs> เนี่ย exchange ได้ปะ อุ้ยได้อยู่ ได้อย่างเงี้ยเรียบร้อยฮะอีกคลิกหนึ่ง29,000นะครับผมนะ <laughs> ไม่พอนะครับอันนี้ดูดี damage ขึ้นไปเท่าไหร่ damage ของผมนะขึ้นมาเป็น 1.30 นะครับผมนะก็ถือว่าโหดมากนะผมไม่แน่ใจว่าเงากับดาบอันไหนโหดกว่ากันนะครับใครเล่นสายเงาก็สามารถที่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองลงสุสานดูนะครับผมนะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะระดับ ultra นะผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะเดี๋ยวลองดูอะ ไป let's go โอเคระหว่างรอโหลดนะผมขอฝากสปอนเซอร์หน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม Robux นะผมแนะนำร้านสั่นขวานเลยนะครับเติมแบบปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับนั้นคนแบบว่าคือการเติมของเขาแบบไม่ต้องใช้ ID Pass อะแม่งโคตรดีนะครับแล้วก็มีบริการ gift game pass ทุกแบบด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะแล้วก็แอป UgPhone นะแอป AFK ตลอด 24 ชั่วโมงนะสำหรับใครที่กำลังมองหาแอป AFK นะผมแนะนำแอป UgPhone เลยนะครับผมนะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะฮะโหลดแล้วอย่าลืมใช้โค้ดของผมด้วยนะครับนะได้สิทธิ์ใช้ทดลองฟรีนะครับทุกคนก็คือโหลดมาแล้วก็มา AFK ฟรีก็ได้นะครับทุกคนโอเคมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะฮะกับดาบ ที่มีระดับ 1.30 QAG เอ้ยใช่นะครับทุกคนแม่งงกับ damage ละ อันนี้คือผมอัพเป็นเลเวล400นะทุกคน411นะครับตังค์ไม่พอแล้วทุกคน แต่ขวานอะขวานผมอัพมาเยอะจัดเลยขวานผมอัพมา420เวลนะทุกคนคืออัพทีใช้ตังค์แบบกระจายอะดูดิ 6.24 TG ฮะ แล้วก็ enchant นี่คือเหมือนผมจะยังไม่สุดด้วยนะแต่ก็พอได้อยู่นะมีแบบ Shadow Accept 3นะฮะแล้วก็ Wall Power 4นะครับแล้วก็ Burn นะครับผมนะฮะ3นะครับแล้วก็ Sharpness 12นะฮะแล้วก็ Shadow Affinity 1นะครับอันนี้ยังไม่ครบนะฮะแล้วก็ Wall Power 6นะอันนี้ก็ยังไม่ครบนะครับทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปนั่งหา โอเคเดี๋ยวไปดูนะว่าผมจะไหวปะก็คิดว่าน่าจะไม่ไหวนะเดี๋ยวรอดูก่อน โอเคฮะ82นะก็เริ่มตึงๆแล้วนะครับทุกคนน่าจะไม่ไหวแฮะ ดูดิ82ก็ตึงๆก็เริ่มเป็นระดับโอ้โห76 D Q A G แล้วนะทุกคนไม่น่าไหววะออกเลยละกัน โอเคฮะพอดีเลยลอยชั้นมาพอดีเลยฮะไป <laughs> ทดลองเขาต้องลอง damage นะครับทุกคน คือผมยังขาดอีกเยอะนะ เดี๋ยวไปชั้น300นะมันจะได้เวลาด้วย Let's go โอเคฮะ เดี๋ยวยาวเลยครับดูว่าผมจะปลด limit หรือเปล่า ก็คงผมก็คงไม่ได้หวังไป top serv หรอกทุกคน <laughs> ช่วงนี้นะครับมันคูณ XP 100% นะผมแนะนำให้รีบrebirth เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะ rebirth ละ ยาวไปเราดูกันว่าผมจะไหวปะ เฮ้ยทุกคนมันเริ่มตีทีเดียวไม่ตายแล้วชั้น158ฮะดูดิ เฮ้ยแต่ก็ยังแบบยังชิลอยู่นะ อุ้ยฟาร์มตังง่ายแล้วผมจังหวะนี้ เฮ้ยลืมกด damage ดาบเลยนะทุกคนเอ้ยผมยังกดคูณ1อยู่เนี่ยทุกคนเชี่ย ลืมกดคูณ4นะคูณ4จะไปถึงไหนเดี๋ยวขออนุญาตแบบกด น้ำยาก่อนละกันแล้วก็ เอาไป2ขวดเลยปะแล้วก็ เอาคูณเงินมาด้วยฮะทุกคน คูณเงินคูณ gem โอ้ยเริ่มตึงแล้วฮะทุกคนกดคูณ4เลยฮะ คูณ4ก็ไม่เข้าหรอ นี่โซยแล้วทุกคน คูณ4ทำให้ขึ้นมาเป็น 7.77 นะครับทุกคนกดน้ำยาด้วยนะครับอันนี้ โอ้ อันนี้แบบเทียบไม่ติดเลยทุกคน โหตีไม่เข้าเลยฮะอันนี้ขนาดคูณ4นะ เดี๋ยวต้องรอดูอันติฮะ เราดูอันติดับ ตุ้มวะ นี่ไง โอเคไม่เข้าเลย <laughs> เฮ้ยไม่เข้าจริงดิทำไมอะ เฮ้ย ไอ้พวกที่มันเป็น166มันโหดจังวะไอ้ patch ที่แล้วอ่ะอันนี้ขนาด patch ใหม่ผมยังไม่ถึง160เลยเหรอ กูถามจริงอันนี้คือผมอัพ relic แบบ ตันสุดหมดแล้วนะครับผมนะ HGM บวกด้วยนะครับทุกคนดูดิ เฮ้ยมันโหดจังวะ ผมขาดอะไรไปวะผมลืมอะไรไปปะวะ ไม่มันตีไม่เข้าเลยดูดิ <laughs> ไม่ตีไม่เข้าจริง ไม่ผมใส่อันติผิดดาบปะวะผมดูแป๊บนึงนะ โอ้เนี่ย2 รอบแล้วทุกคนอันติ ก็ไม่ผิดนะทุกคน <laughs> เฮ้ย ไอแพทที่แล้วมันโหดกันจังวะทุกคนที่มันแบบว่า damage แบบ ที่มันไปแบบ166ชั้นมันไปได้ไงวะ โอเคนะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมตีไม่เข้าเลยทุกคนดูเลือดไม่ลดเลยฮะ หรือผมบั๊กวะ ดูดิ แม่งไม่ลดเลยแม่งสักกระติดหนึ่งนะ ดูดิ <laughs> เฮ้ย โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะคือผมก็ยังไม่รู้นะว่าดาบหรือว่าเงานะอันไหนโหดกว่ากันนะก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาทีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ มาผมนะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับตีไม่เข้าเลยนะครับทุกคนดูดิ ไม่ลดแบบไม่ลดสักนิดเลยดูดิทำไมวะ บั๊กเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย